คนเสื้อแดง
ประชาธิปไตยถึงได้ไป ไม่ใช่คือเสื้อกลาง
คือถ้าเผื่อฝ่ายเสื้อแดงทำอะไรผิดหมดแล้วฝ่ายเสื้อเหลืองมายังไงถูกหมดทั้งที่มีอาวุธเนี่ยถูกหมด
ก็จำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังก็คือมีการจับกลุ่มแต่ถ้าเข้าไปมากเข้าไปเยอะจะเกิดความเสียหายนะครับก็ต้องใช้ทั้งรถน้ำใช้ทั้งทุกอย่างรวมทั้งขออนุญาตนะครับ ก็ไม่ได้ยอมรับกันนะครับว่าสุดท้ายก็อาจจะต้องใช้นะครับก็คือเครื่องมือนะครับ เครื่องมือในการควบคุมฝูงชนก็คือแก๊สน้ำตา
ประชุมรองนายกฝ่ายความมั่นคง เอาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อวางแผนกับการกินโต๊ะจีนของคนเสื้อแดง แค่คนเสื้อแดงนัดกินข้าว รัฐบาลต้องจัดประชุมรับมือ
ถ้าทำอะไรที่ไม่ถูกต้องมันจะไม่จบเรื่องราว วันนี้เราต้องการให้ความถูกต้อง ต่างต่างจังหวัดนะคะน้องแม่พี่น้องเขาบอกว่าเสื้อแดงเนี่ย เยอะมากแต่ไม่กล้ามากลัวเพราะเสื้อเหลืองมันเป็นอันธพาล
มันรังแกกันเกินไป ประชาธิปไตยเนี่ยดีที่สุดที่คืนอำนาจให้ประชาชนแล้วประชาชนก็มารวบรวมกันทำชื่อว่าประชาธิปไตยหลอกหลอกชาวบ้านเขาแต่การกระทำไม่เป็นเลย
พี่น้องประเทศไทยทุกคนจะได้รักกันปองดองกันทุกวันนี้คนที่ทำแตกแยกคือใคร
ถึงจะไกลแค่ไหนถึงจะลำบากแค่ไหนอะไรแค่ไหนก็จะต้องมาร่วมแสดงพลัง อุปสรรคเยอะยังไงก็มา มาเพื่อประชาธิปไตยอย่างเดียวเลย
พอเอาตัวลงไปกับเสื้อแดงปั๊บเรามันเป็นความรู้สึกที่แบบ ไม่คิดว่าเสื้อแดงอ่ะจะแบบรักกันได้ขนาดนี้ เคยเห็นเสื้อเหลืองมาแล้ว แล้วพอมาเห็นเสื้อแดง มันเป็นอะไรที่แบบขนลุกได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ปกตินี่การชุมนุมทุกที่นะ เราบอกตรงๆว่า ไม่ค่อยชอบ
บอกเลย
จะหอมแก้ม แต่หน้าเวลาเนี้ย เราไม่ออกไม่ได้แล้ว ที่ออกมาต่อต้านหนึ่งเราไม่ใช่ว่า
มันไม่ลอย
สู้เพื่อทักษิณอย่างเดียวเราสู้เพื่อความเป็นธรรม
ร่วมกันใส่เสื้อแดงนะครับ อย่าอาย อย่าอายนะครับ ร่วมกัน
วันนี้สนุกมากครับ ได้เจอเพื่อนๆเต็มเลย อยากจะมีโอกาสเจอกันอีก อยากให้จัดบ่อยๆหรือไม่พวกเราก็จัดกันเอง
พี่นะมันสีเหลือง คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องคุยกันถ้าหากมีคุยกันเรื่องนี้ทีไรนั่งดื่มด้วยกันวงแตก คนที่จะมาตัดสินกรรมการคือลูก พอเห็นข่าวข่าวข้ามข้ามมา ข่าวการเมืองลูกจะคอยปิดโทรทัศน์
ทุกวันนี้
ก่อนหน้านั้น
แม่ยายพ่อตา
ห้าวันผมไปเยี่ยมท่าน
แม่ผมเองยังสีเหลืองอ่ะ วันนี้ออกมา
ประชาธิปไตยไทย
อ๋อจะไปกินไงพวกเสื้อแดงเนี่ยอะไร
พี่น้อง ผมหมายถึง
ถ้าตราบใด เหลืองเหลืองที่บ้านพี่มันยังไม่แดงนะ เดี๋ยวจะพิจารณาเนี่ย
เสียเงิน หนึ่งพัน บาท
เงินทองก็น้อยถือเป็นคนจน
มันก็เป็นการเสียเงิน
แต่เป็นคนจนที่มีศักดิ์ศรีไม่เคยขอใคร
เป็นการฉลองวันวาเลนไทน์ ความรักตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะในครอบครัวเรา
จริงในสัจจะคำเขียนคำพูด โดยไม่มีใครสนับสนุน
มันจะกลายเป็นครอบครัวที่มันกว้างออกไปก็คือครอบครัวของเสื้อแดง
ปกป้องอยู่เบื้องหลังแม้
ร่วมร่วมมาเป็น ส่วนหนึ่งของของสถาบันเสื้อแดงซึ่งต่อไปเนี่ยจะมีการตั้งขึ้นแล้วก็สร้างเครือข่ายนะครับให้ครอบคลุมแล้วก็แดงทั้งแผ่นดินครับ
เชื่อขอคาดการณ์ว่า ความขัดแย้งหลักในครั้งนี้ จะนำไปสู่การอภิวัตที่สมบูรณ์ และลงท้ายด้วยชัยชนะของฝ่ายประชาชนผู้ถูกกดขี่ในที่สุด